มันจะเป็นการบำบัดน้ำเสีย
ครับ
จากบ้านเรา
ครับ
ก่อนปล่อยออกสู่สาธารณะ มันจะเป็นสีเหมือนลาเต้สีกาแฟ
ใช่ครับ มีถึงสามเกลอะ
แล้วก็หนึ่งกรอง
หนึ่งกรอง
ตอบโจทย์ทั้งประสิทธิภาพในการบำบัดใส่ใจสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญคือแข็งแรงทนทาน นับว่าเป็นสิ่งที่ควรจะคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ เลือกใช้ถังบำบัดน้ำเสียทั้งทีนะครับต้องเลือกที่ถูกกฎหมายด้วย
ครับ
สวัสดีครั
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
บ ตอนนี้เข้าสู่ Roommaker นะครับอ่าแล้วเราก็กำลังอยู่ในสายงานก่อสร้าง
ครับ
renovate
ครับผม
ที่สมบุกสมบัน
เป็นบ้านลาเต้หลังหน้าเลย
เราก็ทำบ้านใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มีเรื่องใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องสาระน่ารู้ในการสร้างบ้านก่อสร้างบ้าน renovate บ้านแต่งบ้านเนี่ยเรามาอัปเดตกันให้เพื่อนๆนะครับ
ใช่ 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 ใช่ใช่ ครับผม
แต่ตอนนี้คลิปนี้ระวังหลาขนาดนี้
ใช่
เรามาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับข้อบังคับเกี่ยวกับกฎหมาย
อ่า
ของการใช้ถังบำบัดน้ำเสียกับบ้านดีกว่า
ครับ ทำไมถึงต้องมาตอนนี้อ่ะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเรากำลังจะสร้างบ้านใหม่ขึ้นมาหนึ่งหลัง
ใช่
ก่อนที่จะก่ออิฐฉาบปูนแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
ต้องมีการฝังถังบำบัดลงไปก่อน
อ๋อ
อ่า ไม่ใช่ว่าทำบ้านเสร็จแล้วไปฝังที่หลังบ้า บ้าบอ ไม่ได้
ว้าย ขั้นตอนของการฝังถังบำบัดเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนของบ้าน
ครับผม ช่วงฐานรากขึ้นมาเลย
สายงานก่อสร้างประมาณนี้นะครับช่างก็จะเริ่มไปตามหาควานหาและและไอ้ถังบำบัดเนี่ยมันจะไปเหมือนกับว่าเป็นตัวที่ต้องวางไว้
ใช่ครับ ใช่ ครับผม ฝังไว้ตรงที่ที่หนึ่งทำเพื่อฝังเพื่อจะไม่ให้มันออกมาเปลืองพื้นที่ เพื่อที่ให้น้ำมันล้นออกไปข้างนอก
มันจะเป็นการบำบัดน้ำเสีย
ครับ
จากบ้านเราก่อนปล่อยออกสู่สาธารณะ
ครับ
ถ้าตามต่างจังหวัดอ่ะผมเห็นเขาใช้ถังปูนมันเรียกว่าอะไรนะ
ครับ ครับผมเขาเรียกว่าบ่อซึม พอเราถ่ายลงไปเสร็จปุ๊บ ก็จะลงไปจากบ่อนี้
ครับ ครับ
แล้วพวกพวกสิ่งปฏิกูลก็จะลงไปข้างล่าง
อ่า
แล้วน้ำมันก็จะล้นออกไปอีกบ่อหนึ่ง
อันนั้นคือบ่อซึม
บ่อซึม เพราะว่าต่างจังหวัดเขาจะไม่มีท่อสาธารณะที่ใช้รวมกันไม่มีเขาเลยต้องเอาน้ำล้นลงไปเนี่ย
อ๋อโอเค
เพื่อจะไปลงไปในดินแล้วก็ให้มันหายไป
อ่ะแล้วถ้าตัดภาพกลับมาในเมืองล่ะอย่างเช่นกรุงเทพตามหัวเมืองเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่ามีท่อของสาธารณะ
ครับในเมืองใช่ ใช่ครับ ครับ ถูกต้องใช่เราใช้รวมกันเนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ อ่าโอเค
คุณจะต้องเอาน้ำออกไปเนี่ย ท่อสาธารณะเนี่ยให้มันสะอาด ไม่ใช่ว่าคุณจะปล่อยสิ่งปฏิกูลอะไรลงไปก็ได้
อืม
ไม่ใช่ ผิดกฎหมาย
อ่านะครับแล้วก็มันจะเป็นผลเสียต่อทั้งสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศต่างๆนะครับสิ่งมีชีวิตหรือแม้แต่ผู้ที่อยู่อาศัยในเมืองนี่แหละตัวนี้มันเรียกว่าถังบำบัดน้ำเสียยิ่งของ
ครับ ถูก ครับ
DOS เนี่ยตัวนี้จะชื่อว่า DOS TITAN แต่แรกเริ่มเดิมทีแต่ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะมีกฎหมายบังคับมาเนี่ยกระทรวงมหาดไทยนะครับก็หวังดีต่อทุกคนนะครับแล้วก็ออกกฎหมายดีๆมาก็คือว่าทุกบ้านเนี่ยจะต้องทำการบำบัดน้ำเสียให้ได้มาตรฐานก่อน
ครับ ถูกต้อง ถูกครับใช่ครับ
อ่ะก่อนปล่อยออกสู่สาธารณะ
ถูก
นั่นเองคราวนี้มีผลบังคับใช้ มาสู่เจ้าตัวพวกถังบำบัดแบบนี้
ครับ
ก็จะต้องได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ได้ออกข้อบังคับใหม่ขึ้นมานะครับก็คือเรื่องการบำบัดน้ำเสียของตัวอาคารประเภทงอนั่นเอง
ครับ
เอาเป็นว่าประเภทงอเนี่ยคือครอบคลุมแทบทุกอย่าง
ครับ
ที่เราเห็นกันก็คือบ้านเรือนบ้านพักอาศัยร้านค้าอาคารสำนักงงสำนักงาน
ใช่ ครับ ใช่ อ่าร้านอาหารครับ
คราวนี้ถ้าไม่ปฏิบัติตามนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะมีทั้งเรื่องของค่าปรับผิดกฎหมายอายงอาญาอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะครับ
ถูกต้องใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
ความแตกต่างจากถังบำบัดน้ำเสียก่อนหน้านี้ เมื่อก่อนเขาจะเป็นอะไร เป็นบ่อเกลอะเหรอ
เป็นบ่อเกลอะเป็นเป็นถังปูนเมตรคูณเมตรวางลงไปซ้อนๆกันพออยู่นานๆไปเนี่ยพวกปูนพวกนี้มันจะมีการกัดกร่อนแล้วมันก็พังก็มีสิ่งมีชีวิตเข้าไป
หนักสุดก็คืองู
งูเราตัวกับงูใช่
อ่านะสุดมันก็จะมีดินมีอะไรปะปนเข้ามาในตัวระบบบำบัด
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งมันก็จะทำให้แบบเอ๊ะทำไมส้วมมันตันส้วมมันล้นมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นปัญหาแต่เมื่อก่อนเขาจะมีแค่บ่อเกลอะหนึ่งเกลอะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ หนึ่งใช่หนึ่งก็
แล้วก็หนึ่งกรอง
ใช่หนึ่งกองครับ
อ่ะอธิบายหน่อยบ่อเกลอะคืออะไร
บ่อเกลอะก็คือตัวที่เก็บสิ่งปฏิกูล
คือเป็นเหมือนบ่อพักน้ำนึกภาพตามสมมติว่าถ้าเราขับถ่ายออกมา
ครับ ครับ
ของเสียเราก็ลงมาพักที่บ่อเกลอะ
บ่อเกลอะก่อน
อะไรที่มีน้ำหนักของเสียเราก็จะลงไปอยู่ใต้น้ำ
ครับ อ่าอยู่ใต้น้ำใช่
อ่ะแล้วก็มันก็จะค่อยตกตะกอนหรือว่าน้ำใสๆมันจะอยู่ด้านบน
อ่าครับใช่
อ่ะด้านบนมันก็จะถูกล้นออกไป
ถูกลดออกไปใช่
อ่าถูกระบายถูกล้นออกไปใส่บ่อกรองก่อนปล่อยออกสู่สาธารณะ
ถูกระบายออกไป ถูกต้องใช่
ซึ่งอันนี้เป็นระบบที่ใช้มานานแล้ว
ครับ
ก่อนถึงปีเท่าไหร่ปีเท่าไหร่
ปีหกเจ็ด
อ่ะปีหกเจ็ดเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้ออกกฎหมายบังคับมานะครับแล้วทำยังไงให้มันดีกว่านั้นอีกมาว่ากันที่
ครับ ใช่ครับ
DOS TITAN ตัวนี้มีถึงอะไร
ครับ มีถึงสามเกลอะ
แล้วก็หนึ่งกรอง
หนึ่งกรองเพื่อความสะอาดครับ
อ่ะ การที่ทำเกลอะสามช่องมันก็คือจะล้นเหมือนล้นสามขั้นตอนอ่ะพอมีช่องบ่อเกลอะเยอะขึ้นมันก็ใส่
ใช่ ครับ
media ได้เยอะขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าสมมติไอ้
ใช่
media เนี่ยมันคือไงเป็นเหมือนลูกกลมๆกลมๆ
เป็นคล้ายๆลูกบอลอ่าอ่ากลมๆอ่า
อ่าแล้วก็ให้พวกจุลินทรีย์ดีๆอ่ะพวกแบคทีเรียที่คอยกินของเสียเนี่ยมันเข้าไปอาศัยได้จุลินทรีย์ก็จะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ
กินของเสียหมุนเวียนกันอยู่ในนั้นแปลว่าไอ้พวกตะกอนที่อยู่ชั้นใต้ของเกลอะนั่นแหละจะเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์อ่ะแล้วน้ำดีเนี่ยมันค่อยๆล้นออกมาผ่านตัวกรองและปล่อยสู่สาธารณะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้แปลว่าได้น้ำที่สะอาดวงเล็บตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดแล้วไปผ่านระบบชลประทานไปผ่านระบบการประปาก็กลับมาเป็นน้ำที่เราอุปโภคบริโภคนั่นแหละมาว่ากันต่อในส่วนของภายนอกบ้างเดี๋ยวนี้ทำเป็นทรงกลมแล้วใช้วัสดุคุณภาพสูงในการผลิตแถมยังผ่านการทดสอบอ้างอิงตามมาตรฐานมอกนับเป็นการทดสอบด้วยกระบวนการหลายวิธีเช่นทดสอบด้วยวิธีการสูญญากาศแรงน้ำหนักกดทับแรงต้านและแรงดึงและความแข็งแรงของผนังบางส่วนในถังบำบัดคือเรื่องความทนทานเนี่ยนับว่าหายห่วงเลยในกระบวนการผลิตเนี่ยก็นับว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยจนได้รับเครื่องหมาย
อืม
ไอ เอส ซี ซี เป็นเจ้าแรกเลยครับแต่แค่นี้ยังไม่พอ
ไม่พอ
อ่ะจะมีอะไรอีก
จะมีพวกครีบพวกนี้เยอะ
ครีบ
พอเวลาดินเนี่ยพอมันอัดแน่นเนี่ย
อ่ะ
มันทำให้ถังเนี่ยแตกได้
อย่าลืมนะถังนี้ถูกฝังอยู่ใต้ดินนะ
ใช่ครับ
แล้วข้างบนจะมีรถมาจงมาจอดปูอะไรทับไหมและที่สำคัญอ่ะพลิกลงมาดูหน่อย
ใช่อ่า อ่ะเอียงมาดูอ่ะ
นี่คือในตัวเนี้ยเขามีการทำพวกระบบทงระบบท่ออะไรมาอยู่แล้วพี่ช่างพี่ทุกผู้รับเหมาทำงานต่อได้
ใช่ ใช่
ก็จะมีการเดินท่อมีท่ออากงท่ออากาศ
ครับ ท่ออากาศอ่าท่อน้ำเข้า
ท่อ ท่อน้ำออกแล้วด้านในเนี่ยก็มีความแข็งแรงเลยก็จะมีตัวกรองมาให้ที่เหลือช่างก็จะมาใส่มีเดียกับแบคทีเรีย
อ่าท่อน้ำล้นใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปติดตั้งเนาะ
คือถ้าก่อนที่จะลงถังเนี่ยให้ลงเสาเข็มรองข้างใต้เขาสักหน่อย
อ๋อ
ครับกันมันทรุดลงไปเพราะว่ามันมีน้ำหนักเยอะพอมันใส่น้ำแล้วน้ำหนักมันเยอะครับผม
โอเค ซึ่งนี่แหละก็คือนวัตกรรมดีๆที่ดอทเขาใส่ใจนะครับคุณภาพชีวิตของคนด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องบำบัดน้ำเสียเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายอีกต่อไปแต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยฟังแบบนี้นะครับก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของการเลือกใช้ถังบำบัดน้ำเสียที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับต้องนับว่า
ใช่ครับ
DOS Life เนี่ยเป็นผู้นำด้านเรื่องเกี่ยวกับน้ำนั่นเองนี่แหละเป็นเรื่องที่เราเอามาอัปเดตกันต้องบอกต้องยอมรับตามตรงว่าการลงทุนกับอะไรแบบนี้ในมุมผู้รับเหมามองว่าไง
ครับ ครับ สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลงทุนเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยคุณรื้อกันยาวเลย
อ่ะฮะ โอ้โห
ความเสียหายมันมากกว่าของที่คุณจะซื้อลงไปครับ
จริงๆก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มี option ในเรื่องของความฟุ่มเฟือยอ่ะต้องนับว่าเป็นเนี่ยเป็นฟังก์ชันจ๋าๆเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับที่ DOS เขาคิดค้นขึ้นมานะครับก็
ครับ
ฝากตัวนี้ไว้ด้วยกับ DOS TITAN นั่นเองนะครับอ่ะก็นับว่าเป็นสิ่งที่ควรจะคุ้มค่าในการลงทุนนะครับเสียเงินไปทั้งทีเสียเวลาไปทั้งทีจ้างผู้รับเหมาดีๆมาแล้วนะครับก็เลือกใช้ของดีๆให้กับบ้านไปเลย
ครับผม ครับ ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
มันจะได้อยู่กับเราไปอีกแบบห้าสิบปีหรือเป็นแบบเกือบร้อยปีก็มีวันนี้นะครับเป็นสาระความรู้ดีๆที่เรามาพูดกันนะครับเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับเลือกใช้ถังบำบัดน้ำเสียทั้งทีนะครับต้องเลือกที่ถูกกฎหมายด้วยไม่ใช่ไปเลือกแค่ที่ดีที่ประหยัดแบรนด์ที่ถูกใจนะครับอ่ะก็ต้องดูกฎหมายอาคารอะไรต่างๆด้วยซึ่งคลิปนี้อาจจะดูยาวดูอะไรหน่อยมีวิธีการทำที่
ครับผม ครับ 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 ใช่ ครับ ครับ
น้อยไปหน่อยไม่เป็นไรแต่เราก็เอามาฝากกัน
ใช่มันเป็นความรู้
สรุปง่ายๆสำหรับใครที่กำลังมองหาถังบำบัดน้ำเสียที่ถูกต้องตามกฎหมายตอบโจทย์ทั้งประสิทธิภาพในการบำบัดใส่ใจสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญคือแข็งแรงทนทาน DOS TITAN นี่แหละครับคือคำตอบที่สำคัญ DOS Life เขาเป็นรายแรกในประเทศไทยที่ถังบำบัดระบบใหม่ถูกต้องตามข้อกำหนดประกาศกระทรวงมหาดไทยปี สองห้าหกเจ็ด เลยนะครับมั่นใจได้เลยว่าถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะครับถ้าคุณสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆจาก DOS นะครับได้ที่เว็บไซต์นะครับช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับก็ลองไปกดดูหาข้อมูลกัน
ได้ครับ
หรือไปกดดูที่ผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับบ้านลาเต้บ้านลาเต้นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพ
ครับผม ครับผม
ทรี ดี ให้ดูไวๆนะครับว่า
ครับผมใช่
มันจะเป็นสีเหมือนลาเต้สีกาแฟ
ใช่ครับใช่
อ่านะครับใครชอบบ้านสไตล์นี้ก็ติดตามกันดูนะครับน่าจะได้เห็นผลงานดีๆกันในช่วงต้นปีหน้า
ครับ ฮะ เร็วๆนี้ฮะ ใช่ครับ
นะครับมกสักมกรากุมภาเนี่ยเสร็จแล้วเพราะช่างเราเนี่ยฝีมือดี
ประมาณนั้นนะฮะใช่ครับ อืมอืมสบาย
อ่านะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ